สวัสดีค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะวันนี้ก็
วน เฮ้ย
2 ชั่วโมงเต็ม
จะมาดูลุง
1-0
2 ชั่วโมงเต็มครับ
ทำงานนะคะ
ป้าดาลืมกล้องตัวเองแล้วมั้ง ไปดูอยู่นั่นอยู่ไปดูในโทรศัพท์ไปดู
วนวนวนได้เวลาพลัง คนหอก มือเลย มันวิชาพลัง
พอแล้วครับพอแล้วไปแล้ว
ออกศูนย์ หนึ่งเขาไหม
รอบไหน
สองหนึ่งแล้ว สองหนึ่งเอาได้บอก ได้ สอง
ไป ลุงทำงานอยู่ ไม่เป็นไรเพราะว่าถ่ายอยู่ไงลุงทำงานเราก็เอาสัก5 นาที
สาม สอง ดาว เลิกลังทำในการตู
เปลี่ยนสนามยืนขอสนามนะครับ
สองสาม ผมเกี่ยวพลังมันไม่เล่น
ดีสนามหน่อยครับสนามเขาต้องใช้สนาม พื้นที่เยอะนะครับ
คิดเลยมาก คิดเลยมาก สามเขา
นั่งบนถนนนะครับนั่งบนถนนนู่นไปนั่งในนั้น
นี่นะคะก็ยังคุมงานอยู่กันนะคะสามลุงก็ทำงาน
เอ้ามาอย่ายกไปให้ ไป
ค่ำแล้วลุงก็ยังไม่หยุดนะคะ
เฮ้ยพี่นุชทำอะไรน่ะ
มานั่งนี่ โอ้ยมา
สี่
ค่าลำ20 บาท
นะคะเราก็ ขอลงไปช่วงมืดๆนะคะ
เราคนห้าสี
อะไรทำอะไรครับเนี่ย
่
คุณทำอะไรครับ ทำอะไรวะ ยำขนมจีน
เอา ลูกงามถ้าได้งามงามยังเกิดแล้วโอ้ ได้
งานก็ ต้องเด้งหน่อยครับต้องเด้งหน่อยครับเพราะว่าถ้าฝนมานี่ ไม่ทันนะครับ
เอาไป
ป้าจะทำเป็นร้านเสื้อผ้าตรงนี้นะครับต้องรีบทำฝน
โดน
ต้องเร่งนิดนึงครับ
นะคะนี่ก็
ถ้าฝนมานี่สาดแน่นอนครับ
อุ้ยขอโทษ ป้าจะทำร้านขายเสื้อผ้านะคะ ลุงก็ยืนคุมงานเองเลยค่ะ
ลืมอ่ะ
เด็กๆก็ยังเล่นอยู่ สนามอยู่ครับ
ทำไว้ ทำไว้นั่น ทำไว้ ข้างในปูหมดแล้วใช่ไหม
อืม แป๊บเดียว
ข้างในปูหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ได้
ระวังชน
สองสาม
ระวังชน
สี่
ต้องอยู่มากี่รอบโฆษณาตลอดจ้าขอบคุณครับดูให้ตลอดเลยครับเด้อ
ไปถามเช้า อุ้ย
น้องเลเอาน้องเลเดี๋ยวตามมารับเดี๋ยวตามมารับครับ
ภูเหล็กไฟนะคะ
น้องเลเดี๋ยวตามมารับ
กกอกนะคะอันนี้ก็มืด
ขี่จักรยานมาใช่ไหมน้องเล
อีกนะคะ
ไม่เป็นไรครับใกล้ๆเองครับไม่เป็นไร
บรรยากาศยามมืดนะคะ ลุงยังทำงานไม่เลิกนะคะ
เปิดร้านนะคะ
ลุงก็ ทำหลังคานะคะ ทำจั่วพูดผิดค่ะทำจั่ว
อ๋อไม่ใช่ช่องลมครับเราจะปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับเราประกบครับเราจะ
หกสี่
ทำตรงนี้นะคะ
มันมีปกเหมือนข้างในนะครับ ทำแบบข้างในเลยครับเหมือนกันเลย ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีจ้า ไอเดียเป็นไอเดีย
ก่อนแล้วก็ยังทำต่อนะคะ เพื่อให้เสร็จไวๆนะคะ
ลงมา พี่อ๋อ ลงมาตะวัน หมุนกล้องให้พี่สายบุญไปจอดตรงแอร์ทำงานด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ